โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้มีเกียรตินะครับและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ผมเพชรจ้าครับ รับหน้าที่พาทุกท่านครับเข้าสู่งานของเรากับ Pacific Rim นะครับ Thailand Premiere อ่ะวันนี้ครับต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ได้เป็นผลงานการกำกับครับของผู้กำกับอย่างกิลเลโมเดลโทโรครับ ซึ่งผลงานกำกับเขาเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Hellboy นะครับที่แบบมีแอคชั่นการต่อสู้แบบผู้ชายดูแล้วรู้สึกมัน ดูรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้มาหลายปีและสุดท้ายก็ออกมาสำเร็จนะครับ เอาละครับ ผมเล่าไปอาจจะไม่สนุกเท่ากับผู้รู้นะครับ แล้วก็ผู้บริหารท่านนี้ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับคุณเฮนรี่ทรานด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพชรจ้าครับ
ต้องให้ท่านเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งดีกว่า
มันเป็นความคิดของตัวผู้กำกับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด หลังจากที่ได้มี
โอ้โห
Transformer ออกมา
ครับ
เขาเกิดความคิดว่าจริงๆแล้วในจินตนาการของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ลอกใคร
อ่า
เขามองว่าหนังหุ่นยนต์จะต้องเป็นคนบังคับ
คือ Transformer คือมันมีชีวิตของมันเองนะครับ จริงๆแล้วต้องมีคนบังคับ
ถูกวิธีการของเขาเนี่ยเขาก็ไปคิดวิธีว่ามันจะต้องใช้เทคนิคของฮอลลีวูดที่ล้ำสมัยมากใช้เวลา
อ๋อ
สี่ ปี
สี่ปีในเรื่องของเทคนิคเหรอฮะ
แล้วกว่าเขาจะสร้างได้ในปี สองพันสิบเอ็ด และใช้เวลาทำเกือบ สอง ปีเต็มๆ
โอ้โห แปลว่าในหนังนี่เอฟเฟกต์ต่างๆ นี่เนียนกริบและจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณเฮนรี่ครับ
มันเป็นการนำจินตนาการของเด็กผู้ชายทุกๆคนหรือเด็กๆที่เราโตขึ้นมากับการที่เราชอบบังคับและเล่นของเล่นเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นหนังบนจอยักษ์ที่เห็นได้
ครับ
เป็นจริงแต่ต้องได้มีชีวิต รับประกันได้ว่าการสร้างหุ่นยนต์เที่ยวนี้จะมีชีวิตมากที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา
อ่า
คือจับต้องได้ไม่โม้มากใช้การต่อสู้ที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณจริงๆ
อ่ะขอเสียงตบมือให้คุณเฮนรี่ก่อนนะครับ เอาละครับขอเสียงตบมือให้เจมส์มาและน้ำตาลด้วยนะครับ และนี่คือ Pacific Rim โอ้โห สุดยอดเลยสวัสดีนะครับทั้งสองคนนะครับเรียกว่าเป็นพระเอกนางเอกที่ฮอตสุดๆช่วงนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณเฮนรี่ครับขึ้นมาพูดคุยกันอีกสักนิดหนึ่งดีกว่าครับถามนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับพระนางของเรานะครับว่าปกติแล้วนะครับชอบดูหนังแนวไหนครับอ่าน้ำตาลก่อน
ตาลก็เห็นว่าแบบนี้นี่ชอบดูหนังแอคชั่นนะคะ
อ๋อ
ใช่ชอบมากแล้วก็ยิ่งเป็นแบบแอคชั่นไซไฟนี่ยิ่งชอบเพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรมันมีอะไรที่มากกว่าแล้วรู้สึกว่าเรารู้เราดูแล้วมันลุ้นใช่ตื่นเต้นตลอดค่ะ
อืม ตื่นเต้นตลอด อืมเจมส์นะครับเจมส์นะครับคุณชายรณพีนะครับ
ครับผมก็จะชอบหนังแบบบูบูครับแอคชั่นแล้วก็ยิ่งเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ใหญ่ขนาดนี้ที่เขาตั้งใจทำมาตั้งตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ใช่ไหมครับมีความฝันมาแล้วก็คือเป็นหนังที่สนุกมากแล้วก็ตอบโจทย์ในผมเชื่อว่าตอบโจทย์คนที่รักหนังแอคชั่นแน่ๆครับ
ใช่ครับ
อ่ะตรงนี้เนี่ยอยากให้เจมส์นะครับชวนน้องๆแฟนคลับแล้วกันนะนะว่ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
ครับก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าเป็นหนังที่ทุกคนดูแล้วต้องชอบเพราะมีทั้งความรักความตื่นเต้นแล้วก็ความมันครับผมก็ไปดูกันด้วยนะครับ Pacific Rim
อ่ามาถึงน้ำตาลบ้างครับ
ค่ะนอกเหนือจากความรักความมันความตื่นเต้นที่จะได้รับ <coughs> ได้รับแล้วนะคะ แน่นอนเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยได้แง่คิดแน่นอนอย่างที่เขาบอกในเรื่องของความสามัคคีค่ะ
ครับ
แน่นอนดังนั้นสนุกมันแล้วก็ได้ครบทุกรส
คุณเฮนรี่รู้สึกจะมีสมุดภาพจากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็น Limited Edition นะครับ
ใช่ครับ
เอามาแจกให้วันนี้เลยปึ๊บโอเคนะครับ มา เอาเสียงตบมือหน่อยเร็วเร็ว
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะครับ ให้มาดูหนังเรื่อง Pacific Rim นะรับรองว่าสนุกแน่ๆ
We always thought alien life would come from the stars, but it came from deep beneath the Pacific.
What the hell is going on?
The first kaiju made land in San Francisco. The second attack hit Manila. And then the third one hit Cabo. And then we learned this was not gonna stop. In order to fight monsters, we created monsters of our own. We needed a new weapon. The Jaeger program was born. Two pilots, our minds, our memories, connected. And man and machine become one.
Today, at the edge of our hope, at the end of our time, we have chosen to believe in each other. Today we face the monsters that are at our door. Today we are canceling the apocalypse!
But it is pretty cool.
Pacific Rim.